สวัสดีครับจากประเทศไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AstroSam Online Prediction ในช่องนี้ เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ที่อาจส่งผลต่อชีวิตและอนาคตของเรา แต่ก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ ขอให้คุณกรุณากดติดตาม กดไลค์ และแชร์วิดีโอนี้ คุณสามารถติดตามเราบน Facebook ได้ที่ AstroSam Online Prediction ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงว่า ดาวพฤหัสจะส่งผลต่อราศีกรกฎ ราศีธาตุน้ำอย่างไร ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2568 คำทำนายนี้ใช้ดวงจันทร์เป็นเกณฑ์ในการเกิด คือตามหลักโหราศาสตร์เวท หรือโหราศาสตร์ตะวันออก การคำนวณนี้ไม่ได้อาศัยดวงอาทิตย์ ดาวพฤหัสจะนำโชคลาภมาสู่ราศีต่างๆ แต่เมื่ออยู่ในช่วงอาติชารี ซึ่งเป็นช่วงที่โคจรเร็วกว่าปกติ อาจส่งผลดีและร้ายได้ ราศีกรกฎ ธาตุน้ำ ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนที่ 12 ในแผนภูมิการเกิดของคุณ เรือนที่ 12 เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ ความสันโดษ ศัตรูที่ซ่อนอยู่ การตระหนักรู้ในตนเอง จิตใต้สำนึก และการสิ้นสุด ในช่วงเวลานี้ คุณจะเห็นการขยายตัวในชีวิตและวิธีคิด คุณจะโน้มเอียงไปทางจิตวิญญาณ จะมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่เงียบสงบเพื่อพักผ่อนและชาร์จพลังใหม่ นี่เป็นเวลาที่ดีสำหรับการวิเคราะห์ตนเอง เพราะคุณมีพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณที่ยังไม่ได้สำรวจ คุณสามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ใหม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว มิฉะนั้นคุณอาจเผชิญกับปัญหาทางการเงิน หากยื่นขอสินเชื่อแล้ว สินเชื่อจะได้รับการอนุมัติ ดังนั้นควรดูแลสุขภาพให้ดี และระมัดระวังในการเล่นกีฬา หรือออกกำลังกาย พยายามใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาต่างๆ รอบตัว เป็นการอ่านทั่วไป หากต้องการอ่านเป็นการส่วนตัว โปรดส่งวันเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดของคุณมาให้เราทางเพจ Facebook AstroSam Online Prediction เราจะทำนายให้ฟรี มาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้ว หากคุณมีคำถามใดๆ แสดงความคิดเห็นได้เลย โปรดกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ดูแลตัวเอง ขอบคุณ สวัสดีครับ